วัดดวงอีกเราวันนี้ ตอนแรกว่าจะให้ไปชุดรวม ทำไปทำมา ลาวกาชาดได้อย่างเงี้ยเลยไม่กล้าทิ้งค่ะน้องๆไม่กล้าทิ้งจริงๆลองดู ลองดูอีกสักตั้งเนาะเผื่อแตกสามตัวเนาะใครจะไปรู้ไหมเนาะ สามตัวเราตามนี้เลยนะคะ นะเนี่ย บินเราเนี่ยตามนี้เลย ตอนแรกว่าจะให้เนี่ย แต่ดาวปกดาววีชุดเดียวกันนะคะ เพราะว่า ดาวปกไม่รู้เคลื่อนไปถึงไหนแหละเราก็ไม่รู้อะเนาะ จะเป็นอย่างนี้ประจำนะถ้าทำของเขาเองจะไม่ค่อยเข้านะวันวันวันศุกร์เนาะต้องเอาเอ้ยไม่ใช่วันศุกร์วันจันทร์ นะ จะต้องรวมกันเลยเนี่ยเนี่ย ชุดเดียวกันเลยเนี่ย ไอ้นั่นตัวเดียวกันเลย รูดนะ ดาวปกดาววีนะคะ เนี่ยตามนี้เลย อ้าววันนี้ลืม ลืมทำสามตัวให้สงสัยเหนื่อย <laughs> ดูตามนี้กันแล้วกันนะคะน้องๆนี่ เรียงให้เห็นเลยเนี่ยเรียงให้เห็นเลย แต่หกประตูนี้จะเจ๋งนะอันนี้พี่ทำเลขเรียงตลอดแหละเรียงไว้ตลอดให้กลับเอาไงให้กลับเอาเนาะ เนาะ เราจะมากลับให้ด้วยนี้กระดาษนึงจะไม่พอนะคะ <laughs> ถ้ากลับให้ด้วยกระดาษนึงไม่พอแน่ๆค่ะน้องๆ แล้วก็อีกสามตัวด้วยเนาะ ขนาดนี้ก็ยังเต็มตื้อเลยเนี่ยทำแค่สองตัวแค่นี้ยังเต็มตื้อเลย ดาวปกดาววีเรานานอย่างที่ไม่เบิ้ลวันนี้ไม่แน่นะมาเบิ้ลนะมาเบิ้ลนะ อืม ไม่เบิ้ลก็หามแหละหามนะส่วนมากจะมาบ่อยบ่อยมากเนาะ นะคะน้องๆเราก็ลุ้นตามนี้แล้วกันเนาะ แค่แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดเข้าใจพี่เนาะ เมื่อคืนก็นั่นสองอยู่นะแต่ลาวลาวกานี่ไม่เข้าเนาะเมื่อคืนเนาะ อืมก็แย่อยู่ มีห้าตัว มีห้าตัวนะแต่เวลาเราลงให้รูด ดันไม่มีมีไอ้ตัวที่เราไม่ลงให้โอ้สามตัวเชื่อเขาเลยเนาะ เมื่อคืนเข้าสักตัวไม่รูด อืม พังทองพี่เสียงก็หึม กระหึ่มหึมเลย เอาเอาประมาณนี้นะคะ นะวันนี้ไม่ได้ทำไอ้นั่นให้เลยเนาะ นอยนอยเอ็กเนาะ <laughs> นอยเอ็กก็เข้าดีนะ ถ้าทำเนาะ อืม เป็นว่าประมาณนี้นะคะ เจอกันค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ